ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566นะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่578ต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับงวดวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ที่ 27 ที่ผ่านมานะครับ ลาวพัฒนาออก 001 222ครับเลขล่างก็ออก12นะครับเนาะ ครับของปู่578ครับไปได้เบิ่งได้ติดตามน้ำพอแต้มก็ดี โศกมันกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับ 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 แต่ว่าเลขที่ปู่ให้วิ่งเนาะครับเนาะบนล่าง8กับ9 8กับ9ก็หลุดเนาะครับเนาะ แต่ว่าตัวกันนะครับ00 22 66กับเข้า22นะครับ ครับปู่578เนาะครับเนาะ ครับ กับบ่หลายหางคือเก่านะครับ ปู่ให้มากับซ้ำเก่า ครับงวดนี้มาตามกันต่ออีกเนาะ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณครับปู่ด้วยครับเด้อปู่578แต่ก็ขอขอบคุณทีมงานที่ได้ส่งมาให้เนาะครับเนาะ พ่อแต้มเอามาลง ครับฝากพี่ฝากน้องอีก เป็นจังโศกจังบุญเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งเนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่30นะครับ ชัดเจนไหมครับ ครับปู่578นะครับ แต้มก็ได้ว่าอยู่คันเข้าพ่อแต้มสิตามมาให้อีกเนาะครับเนาะก็ปรากฏว่าเข้า22อีหลี นะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด4กับ5นะครับ ครับคือเก่านะครับ ปูเพิ่นบ่เน้นให้นะครับ4กับ5
เป็นนักกีฬา
4
แค่ต้องเป็น นักกีฬาเด้
4 1
แค่ต้องเป็นนักกีฬา
4 0นะครับนี่คือหลัก4หลัก5 5 1 50นะครับ4หางคือเก่า แต่ว่าก็มีตกกันนำ ครับ ส่วนตกกันเบิ้ลกันเป่าเนาะครับเนาะ
เด้
00นะครับ 33 99นะครับ ครับ มีตัวนี้นะครับเนาะ41 40 51 50กัน00 33 99นะครับ ครับเอาวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่30ตุลาคม2566นะครับ ลาวพัฒนาปู่578ครับบนล่างวิ่งรูด4กับ5ครับจับคู่หลัก4กับ41 40 51 50ครับส่วนตัวกันเนาะครับเนาะ00 33 99ครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทีมงานพ่อแต้ม ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับงวดที่ผ่านมากับเข้าตกกันเนาะครับเนาะพ่อแต้มให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเด้อนี่ ครับกัน00 22 66เลขก็ออก22เนาะครับเนาะ ครับเอางวดนี้ก็ขอให้เดินต่อขอให้เขาปังๆอีกเนาะ FC เนาะ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ ที่จริงแล้วเลข ซุมนี้เนาะครับเนาะ ตัดนั่นกาพ่อแต้มก็อยากให้กลับตัวไว้นำอยู่ ครับ4114 4004 5115 5005นำเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าเรามาเขาเลขเป่ากับบ่ได้กลับยากเนาะครับเนาะ <laughs> ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำ นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม